เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะเตือนกลุ่มนปชค่ะในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์ปราบโกงประชามติ ว่าหากเป็นการก่อความวุ่นวายให้บ้านเมืองเนี่ยก็ยังไม่ควรจัดตั้งเนาะขณะที่กกตเองก็เชื่อว่าศูนย์ปราบโกงของนปชเนี่ยจะไม่มีผลใดๆนะคะกับการทำงานของกกตขอแค่อย่างเดียวคืออย่าสร้างความวุ่นวายในในหน่วยเลือกตั้งเท่านั้นเองค่ะ พลเอกทวีป เนตรนิยมค่ะเลขาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมชนะคะก็กล่าวถึงความเคลื่อนไหวของศูนย์ปราบโกงประชามติของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช ว่าขณะนี้ทางคสชก็ได้ดำเนินการเรื่องนี้อยู่นะคะแล้วก็ต้องดูที่เจตนารมณ์ของนปช ว่าถ้ามีเจตนาที่ดีก็สามารถตั้งศูนย์ได้ค่ะแต่ถ้าต้องการสร้างความวุ่นวายก็ไม่ควรทำรวมไปถึงในส่วนของการโพสต์ข้อความโซเชียลมีเดียของนักการเมืองที่มีความเห็นเมื่อวานนี้เห็นภาพแบบๆว่ามีหลายท่านทีเดียวที่ออกมาโพสต์นะคะก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะคะแต่อยากแนะนำว่าควรศึกษาข้อมูลและก็แสดงออกตามกรอบของกฎหมายส่วนเรื่องกลุ่มพลเมืองโต้กลับนะคะจัดเวทีกิจกรรมที่หน้าสำนักงานกกตเมื่อวานนี้ถือเป็นการสร้างความวุ่นวายให้แก่ประเทศชาตินะคะและก็เป็นหน้าที่ของกกตที่ต้องดูแลเรื่องนี้ ขณะที่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรค่ะกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งนะคะอยากให้แต่ละฝ่ายแสดงออกเอ่อถูกต้องเหมาะสมต่อกันไม่ใช้ความก้าวร้าวรุนแรงและก็คำหยาบคายนะคะเพราะว่าจะทำให้เกิดพรบประชามติได้ทั้งนี้นายสมชัยกล่าวถึงศูนย์ปราบโกงประชามติค่ะว่าไม่กระทบต่อการทำงานของกกตเพราะไม่ว่าใครก็สามารถสร้างได้แต่อย่าเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งนะคะไปก่อความวุ่นวายหรือว่าสร้างความกังวลใจให้แก่ผู้มาออกเสียงประชามติค่ะ